สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับวันนี้เราก็มีบอนสี สวยๆนะครับผมมาแบ่งปันนะครับผม วันนี้จะมีไซส์ junior ครับผมกำลังเลี้ยงนะครับผมนะครับ กระถางสี่นะครับผมนะฮะ ค่าจะส่งอยู่ที่สามสิบบาทนะครับผมนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ปลายทางก็ ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก ฐานนี้ก่อนเลยนะครับผมนะครับ นะ <coughs> เริ่มต้นจากปีศาจแดงนะครับผมนะครับเป็นตัวแผงนะครับผมเป็นตัว ด่างพาสเทลนะครับผมนะฮะ ฝนตกนะฮะผม ใส่ถาด ไว้แต่เมื่อคืนนะครับนะฮะ ว่าจะไลฟ์เมื่อวานไลฟ์ไม่ทันครับผมนะฮะค่ำก่อนนะครับ ปีศาจแดงนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีมาสามต้นนะครับผมนะครับ นะฮะ ปีศาจแดงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นปีศาจแดงนะครับผมเป็นตัวพาสเทลนะครับที่ นะกำลังโด่งดังในขณะนี้นะครับผมเนี่ย <coughs> ต่อมาเป็นกาค่าพริกนะครับผมกาค่าพริกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ กาค่าพริกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น บังเกิดเกล้านะครับบังเกิดเกล้ากับสยามนฤมิตเอามานะเอามารวมกันนะครับผมนะครับราคาจะแตกต่างกันนิดนะครับเดี๋ยวผมจะแยกแยะให้ออกนะครับผมนะครับแต่ผม คุณลูกค้าอาจจะเห็นว่า คล้ายกับสยามนฤมิตนะครับนะฮะ อันนี้เป็นบางเกิดเกล้านะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ บางเกิดเกล้านะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางสี่นะครับกำลังเลี้ยงเลยนะครับ ต่อมาก็บางเกิดเกล้าบางเกิดเกล้ามีมาสามกระถางนะครับไซส์กระถางสี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นสยามนฤมิตนะครับผมสยามนฤมิตนะครับกระถางนี้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสยามนฤมิตนะครับผมนะฮะ ก็แยกยากอยู่นะครับนะฮะแต่ก็ราคาก็ ยัง สู้สยามนฤมิตไม่ได้นะครับนะฮะเป็นดาวค้างฟ้านะครับ นะฮะเซียนปราบเซียนนะครับผมนะครับกระถางนี้ก็สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมสยามนฤมิตนะครับผมมีมาแบ่งสองกระถางนะครับบางเกิดเกล้า น่าจะอยู่อีกกระถางนึงนะครับมีไซส์ใหญ่ด้วยนะครับบางบางเกิดเกล้านะครับผมนะครับบางเกิดเกล้าแบ่งกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับคุณลูกค้าครับนะฮะ ต่อมาก็เป็นลิ้นมังกรนะครับผมลิ้นมังกรไฟนะครับผม นะฮะแบ่งอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับมีมากระถางเดียวนะครับผมนะครับลิ้นมังกรไฟนะครับผมนะ ต่อมาก็กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะครับกระบองท้าวเวสสุวรรณก็แบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ ต้องมนตานะครับผมต้องมนตานะครับ กระถาง กระถางหกนะครับผมนะครับกระถางหกต้องมนตาชั้นใบแน่นๆนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมต้องมนตานะครับ นะฮะไซส์ใหญ่เลยนะครับผม ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมต้องมนตานะครับผม ช้อนทองนะครับผมช้อนทองผมเพิ่งเห็นว่าช้อนทองเขามีหน้าแข้งด้วยนะครับนะฮะ กระถางนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมช้อนทองเป็นไม้ที่ทำยากนะฮะก็พอสมควร ผมเห็นว่าเขามีหน้าแข้งด้วยนะ แม่นี้นะครับผมนะฮะ ร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางหกนะครับผมต่อมากระถางสี่นะครับผมกระถางสี่ช้อนทองนะครับ นะฮะช้อนทองกระถางสี่แบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับผมนะครับเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับช้อนทองนะครับกระถางละเก้าสิบบาทนะครับช้อนทองนะฮะ ต่อมาก็เป็นจตุรเทพนะครับผมจตุรเทพนะครับแบ่งอยู่ที่ หกสิบบาทนะครับกระถาง ห้าจุดห้า นะครับหกสิบบาทนะครับ เทพสิงขอนนะครับผมเทพสิงขอนนะฮะโตขึ้นนี่อย่างสวยเลยนะครับนะฮะเทพสิงขอนเป็นบอลด่างนะครับผมนะครับ เทพ สิงขอนหรือสิงหนนะป้ายหลุดเนี่ยสิงนะฮะ <coughs> กระถางนี้แบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม <coughs> นะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับเทพสิงขอนนะครับผม กระถางนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นทรัพย์รุ่งโรจน์หรือว่าเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะ เอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ ไม่ไม่ใช่ รัตนรุ่งโรจน์หรือว่าศิลาหุ้มทองนะครับผมยังแยกไม่ออกนะครับนะฮะ แปดสิบบาทนะครับผมนะครับแต่อันนี้ ศิลาหุ้มทองกระถางหกนะครับผมนะครับ นะฮะศิลาหุ้มทองกระถางหกนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ ร้อยหกสิบบาทนะครับผมร้อยหกสิบบาทนะครับมีมาให้สองกระถางนะครับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับดูนะฮะ อันนี้ก็เหลืองทองไข่เลยนะครับผมนะครับ ชั้นใบดีคือตอนนี้ถ้าถ้าตัว หน้าแดงนะครับผมนะครับป้ายหน้าแดงแล้วก็ปนทองนะครับจะราคาสูงมากเลยแต่นี้ เป็นไม้ที่รับมาแบบเบาๆนะครับผมนะครับร้อยหกสิบบาทนะครับผมนะครับร้อยหกสิบบาทนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับกระถาง ห้าจุดหก ครับต่อมาก็เป็นเอ่อ กระถางนี้เป็น ทับทิม ทับทิมทองนั่นไงนะครับนะฮะ นะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับ เก้าทับนะครับผมเก้าทับนะครับผมเก้าทับแบ่งหกสิบบาทนะครับผมเก้าทับหกสิบบาทนะครับ ซับลุงโลดนะครับผมซับลุงโลดมีมาให้สองกระถางนะครับผมซับลุงโลดกระถางสี่นะครับ ล้นๆเลยนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับซับลุงโลด อ่ากระถางนี้นะครับอย่างสวยเลย คือชิ้นใหญ่เนาะ เขาผ่าชิ้นใหญ่นะ กระถางนี้เป็น น่าจะเป็นท้าวเวสท้าวท้าวเวสสุวรรณ กระบองท้าวเวสสุวรรณครับมีหนึ่งหน่อนะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะครับ เอ่อเอาที่รับได้นะครับผมกระถางนี้นะครับ นะฮะเป็นเอ่อใบล่าสุดนะครับผมนะครับ เหมือนจะเป็นหน่อเลยนะครับผม เอ่อ ทศกัณฐ์นะครับผมทศกัณฐ์หน้าทองนะครับนะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาททศกัณฐ์หน้าทองนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเทพจุตินะครับผมเทพจุตินะครับกระถางละห้าสิบบาทนะเป็นไม้ทรงเตี้ยนะครับผมนะครับ นะเทพจุตินะครับกำลังเลี้ยงเลยนะครับเทพจุติร้อยเอ้ยห้าสิบบาทนะครับผม หนุมานประสานกายนะครับผมหนุมานประสานกายแบ่งหกสิบบาทนะครับผมนะครับ หนุมานประสานกายนะครับแบ่งหกสิบบาทค่าจะส่งสามสิบบาทเองนะครับผมนะครับคุณลูกค้านะครับ นะ ต่อมากระถางนี้เป็น เป็นเทวาสุวรรณนะครับผมเทวาสุวรรณนะครับ แบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะฮะ ไม้อันนี้ไม้ลงหัวใหญ่เลยนะครับผมนะครับ ทรงหวกนะครับผมนะครับ เป็นใบหอกทรงหวกนะครับผมแบ่งสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับผมบอนใบหอกนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางนี้ใบหอกนะครับผมนะครับ ใบหอกกระถางนี้แบ่งห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะเป็นต้นแม่เขานะครับผมนะครับแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอ่อกระถางนี้เป็นเรนโบว์นะครับผมเรนโบว์แปดสิบบาทนะครับผมนะครับ ไม้เฮียใช้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นบอนใบไผ่นะครับ ต่อมาก็แม่พันธุ์นะครับผมนะครับได้มานานแล้วครับเลี้ยงนะฮะ กระถางนี้ได้มาในนาม วิหกปักษานะครับผมวิหกปักษานะครับผมนะครับไม่ใช่ตีเพชรนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับมี ไม่ให้มีใครเอามาไลฟ์เลยนะครับผมนะครับผมได้มาตั้งแต่เขียวๆอ่ะเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับผมพอถ้าพอเราเห็นเขาฟอร์มโตอย่างนี้เราก็เลยเอามานะฮะ วิหกปักษานะครับพร้อมทำจำนวนนะครับผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นไม้ที่ ยังไม่เห็นมีใครเอามาไลฟ์นานเลยนะครับผมนะครับ วิหกปักษานะครับผมนะครับวิหกปักษาได้มานะครับต่อมาก็สองต้นคู่ใหญ่ๆนะครับผมนะครับเป็นพญามุจลินนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับเอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับพญามุจลินนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะพญามุจลินกัดสีสวยๆนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ นี่ฮะ เป็นหน่อของต้นนี้นะลูกค้านะครับผมนะครับ ครับแยกหน่อออกมานะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับดาราแผงนะครับผมดารานพรัตน์แผงนะครับผม ผมไม่ได้ขายเป็นดาราลายไฟหรือว่าดาราประกายไฟนะครับผมนะครับดารา นะฮะผมขายเป็นดาราแผงนะครับผมนะครับกระถางนี้เป็นแยกหน่อนะครับผมแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ <coughs> ดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะครับต่อมาเป็นหนุมานนะครับผม หนุมานนะครับผมหนุมาน เอ่อ ลิงน้อยนะครับผมแบ่ง ประสานกายนะแบ่ง หกสิบบาทนะครับผมนะครับ แบ่งหกสิบบาทนะครับกำลังสวยกระถางสี่นะครับผมนะครับแบ่งหกสิบบาทนะครับผมนะฮะประสานกายอันนี้เทพจุตินะครับผมนะครับแบ่งอยู่ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับห้าสิบบาทนะครับกระถางสี่นะครับเทพจุติ วิมานดินนะครับผมวิมานดินนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมวิมานดินนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะฮะวิมานดินด่างสวยๆนะครับผมนะครับกัดสีสวยๆเลยเป็นไม้ทรงเตี้ยชั้นใบดกๆนะครับผมนะครับวิมานดินนะครับผมตอบโจทย์ใครบางคนนะครับผมคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับวิมานดินต้นนี้อย่างสวยเลยนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอ่อ สีกาญจนานะครับเจนสองนะครับผมนะครับสีกาญจนาเจนสองนะครับ แบ่งอยู่ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมกระถางนี้ก็เก้าสิบบาทนะครับผมเจนสองนะครับเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ หอกกระถางนี้นะครับผมหอกกระถางนี้นะฮะอยู่ในกระถางแปดนะครับผมนะครับ <coughs> ครับแบ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมใบหอกสีทองนะครับผมเหลืองทองส้มนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะฮะ <coughs> หอกเหลืองกระถางนี้นะครับผมใบหอกนะครับผมนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะเป็นลายขนนกเลยนะครับผมนะครับแล้วแต่ด่างเหลืองนะครับอันนี้เหลืองแท้นะครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็ใบหอกนะครับขนนกสีทองเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้ได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมได้มาสูงอยู่ครับผมนะฮะเป็นไม้ที่หน้าตาดีครับผมก็เลยเอาเข้าสวนมานะครับ <coughs> เอ่อบัวกันหานะครับผมนะครับบัวกันหา เหลือต้นเดียวนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ เป็นไม้ที่พร้อมทำจำนวนเลยนะครับผมนะครับ นะฮะแบ่งอยู่สามร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นแม่พันธุ์เลยนะครับผมนะครับใบใบหอกนะฮะใบหอก อันนี้ทำจำนวนได้เลยนะครับผมใบหอกไม้เหลืองนะครับผมนะครับ ครับต่อมาก็ ฝั่งนี้หน่อยครับ อ่ะมามาไม้แลหน่อยนะครับผมนะครับ กระถางนี้คือทองจันนะครับผมทองจันนะครับผมสองร้อยบาทนะครับมีไม้ให้สองกระถางนะครับผมทองจันนะครับผม ทองจันนะครับสองร้อยบาทนะครับผมทองจันนะครับ ทองจันนะฮะไม่ใช่เงาจันนะครับผมทองจันนะฮะนะฮะสองร้อยบาทนะครับผมกระถางสี่นะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมเมืองเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมเกาะเกร็ด อันนี้ออกจะแผงๆเลยนะครับ คือได้มาในนามไอ้นาลี นาลีบุรพาหรือเปล่านะเจ้าของเห็นว่าแผงก็เลย เอามาขายนะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผมไม้ต้นนี้นะครับห้าสิบบาทนะครับเป็นบอล ป้ายนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดด่างนะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะครับ สีกาญจนานะครับผมนะครับสีกาญจนาเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับ สีกาญจนานะครับเจนสองนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับผมกระถางสี่นะครับ สีกาญจนานะครับผมนะครับ เกือบเกือบแล้ว เกือบกระเด็นเส้นสั้นแล้ว <laughs> สีกาญจนาเจนสองต้องแบบนี้นะครับผมนะครับต้องมีเหลืองทองนะครับนะฮะป้ายนะฮะ นะครับเจ็ดสิบบาทนะครับผม คนที่เล่นไม้แล สีการจะรู้นะครับไม่ใช่ว่า ถ้าไม่มีเหลืองทองเข้านะไม่เท่ครับผมนะฮะถือว่าไม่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 เทพครับอันนี้ผมได้มาในนามเอ่อกรมหลวงชุมพรนะครับใครยังไม่มีนะครับผมแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมกรมหลวงชุมพรนะครับผม <coughs> เอ่อกระถางนี้เป็นเอ่อ แม่ฟ้าหลวงนะครับผมแม่ฟ้าหลวงตัวพาสเทลนะครับผมนะครับแม่ฟ้าหลวงเป็นตัวพาสเทลนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ เอ่อ แบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับตัวพาสเทลนะครับผมเล่นหลายสีนะครับผมนะฮะ แม่ฟ้าหลวงนะครับได้มาสองกระถางนะครับกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม <coughs> อนุมานประสานกายนะครับผมหกสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นกระถางนี้นะครับนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไรนะครับผมนะครับ เหมือนหนึ่งในสยามเหมือนกันนะครับเอ๊ะนะฮะประมาณนั้นนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะ ครับกระถางนี้นะครับเป็นบอลที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะครับทรงวาดไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยนะครับผมนะครับทรงวาดนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเป็นหน่อครับผมนะครับ ต่อมาเป็นสีการไซส์ใหญ่นะครับผมสีกาญจนาไซส์ใหญ่ๆนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับสีกาญจนาเจนสองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทน้องอยู่ในกระถางหกนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นไม้ที่พร้อมทำจำนวนนะครับผมนะครับ กระถางนี้ยุบตัวไปนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมนะครับสองร้อยบาทมณีล้อมเพชรใบป้อมนะครับผมนะครับ ตัวนี้หัวขนาดนิ้วโป้มือนะครับผมทำจำนวนได้เลยนะครับอัษฎาวุฒิบอกเลยนะครับผมนะครับ ไม้ยุบตัวไปนะครับผมนะครับ มณีล้อมเพชรใบป้อมนะครับผมนะครับ เป็นตัวที่ราคาสูงนะฮะครับผมแต่แบ่งเท่านี้แหละครับผมนะครับสองร้อยบาทนะครับผมนะดูดูเนื้อนะครับผมสีเหลืองทองแล้วออกพาสเทลเลยอันนี้เป็นหลอดใหม่นะครับผมนะฮะ ออกน้ำตาลทองทองเลยครับสองร้อยบาทนะครับใครยังไม่มีนะครับมณีล้อมเพชรใบป้อมนะครับผมสองร้อยบาทพร้อมทำจำนวนนะครับผม นะฮะต่อมาก็เป็นไม้ใหม่ๆนะครับผมนะ <coughs> ครับกระถางนี้ทองทองสินนะครับผมเป็นไม้ใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมนะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมนะครับทองสินนะครับผมทองสินเขาขายกันอยู่ สองพัน กว่านะครับผมนะครับอันนี้ผมชนสวนมาก็เลยเอามาขึ้นไลน์นะครับหรือถ้าไงไม่ไหวเลี้ยงต้นนี้แต่ต้นนี้รู้สึกจะแสบเหลือเกินนะ ก็ ทองสินนะครับได้มาสองต้นนะครับ นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะครับผมทองสินนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทไม้ใหม่นะครับผม ไม้ rare item ตัวใหม่นะครับทองสินนะครับกระถางนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ กระถางห้ากระถางหกครับผมนะครับ ต่อมาเป็นเอ่อ เกสรพรหมลินนะครับผมนะครับสี่ร้อยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเอาสามร้อยเก้าสิบพอแล้วครับผมนะครับ เกสรพรหมลินหน้าเทพๆนะครับผมกระถางสี่นะครับผมนะครับต่อมากระถาง กระถางหกนะครับผมกระถางกระถางห้าครึ่งนะครับผมนะครับเกสรพรหมลินนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อกระถางนี้นะครับผมนะครับเป็นไม้แลตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับผมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะครับผมจะเอาไม้แลตัวใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะเอ่อ ทองขวัญเมืองนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบทองขวัญเมืองตัวนี้หน้าเทพเลยนะครับผมกระถางสี่นะครับ ต่อมาเป็น <coughs> บางเกิดเก้าไซส์กระถางหกนะครับผมบางเกิดเก้าไซส์กระถางหก สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะบางเกิดเก้านะครับผม standby นะครับผมไม้ใหม่นะครับผม standby นะครับ standby ไม้ใหม่นะเป็นไม้เหลืองที่สวยงามมากเลยนะครับผมนะครับ standby ไม้คลาสสิกนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม standby นะฮะ ต่อมาก็เป็นเอ่อ นะพอเราเอาตากฝนไว้นะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ลองความแข็งแรงเขานะครับผมนะครับ สาวสายไหมนะครับผมกระถางหกนะครับผมสาวสายไหมนะครับนะฮะกระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสาวสายไหมนะครับผมเป็นไม้ใหม่ที่ เอ่อ แผงมาจาก เมืองใหม่นะครับผมนะครับสาวสายไหมนะครับผม ต่อมาก็เป็น หอคำหลวงนะครับผมนะครับ หอคำหลวงนะครับแบ่งอยู่ที่ มีมาให้สามกระถางนะหอคำหลวงนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับอันนี้เป็นตัวแผงนะครับผมนะครับเป็นตัวแผง หอคำหลวงนะครับผมดูนะฮะตัวแผงนะครับร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเลือกหน้านะครับชอบแบบไหนนะครับอันนี้ก็หอคำหลวงนะครับนะฮะร้อยเจ็ดสิบบาทกระถางหกนะครับผม ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดหน้าแดงนะครับผมเกาะเกร็ดหน้าแดงนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นหน่อนะครับขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเป็นหน่อนะครับนะฮะ เป็นหน่อ นะครับ นะครับแยกมาป้ายบอกว่าวันที่หนึ่งเดือนสิบ ปีหกเจ็ดนะครับผม เกาะเกร็ดหน้าแดงนะครับผมสามร้อยห้าสิบกับอันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ อ่า อันนี้ก็ได้มาแบบ แล้วแต่ใครจะเห็นด้วยนะครับ เป็นหงส์ดรุณนะครับใบไผ่ นะฮะ นี่ก็เอาออกมาตากแดดนะฮะ หงส์ดรุณใบไผ่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นหน่อนะครับนะครับ ใช้เวลานานแล้วนะครับผมนะครับแปลกดีนะครับมันมันผมว่าผมเจอหงส์ดรุณมาก็เยอะนะครับ แต่ไม่เคยเจอใบไผ่นะครับผมนะครับ หงส์ดรุณนะครับ เป็นหน่อนานแล้วแหละครับผมนะครับ โหยาวยาวเกือบ เนาะยาว เรา เลี้ยงบอลใบไผ่อันนี้หลอดใหม่ก็กัดสีมาประมาณนี้ครับสามร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้ที่ผมยังไม่เคยเจอก็เลยเอามาขึ้นไลน์ให้นะครับเขาแบ่งให้แค่ต้นเดียวเองนะครับเขามีอยู่ สามสี่ หน่อนะครับถ้าขายแล้วผมต้องกลับไปเอาอีกแน่นอนนะครับผมนะฮะอยู่ที่การตอบรับนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะ ครับวันนี้ก็ขอ นะครับ สวัสดีนะครับผมครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมนะครับ นะฮะฝากกดไลค์กดติดตาม ผมด้วยนะครับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับขอให้เลี้ยงบอนสีมีความสุขนะครับส่งพรุ่งนี้นะครับผมออเดอร์นะครับผมถ้าคนไหน เอฟ เพิ่มเติมก็ ไม่มีค่าจะส่งแล้วนะครับผมนะครับ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ